สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยกล้องญี่ปุ่นก็ได้เนาะ กินข้าวกับส้มตำกินข้าวคาบเที่ยงคาบ บ่ายค่อยได้บ่านี้ทุกคน นะกินข้าวคาบบ่ายค่อยกินข้าวกับหยังมีมื้อนี้พี่น้องจ๋า วันนี้มีส้มตำแล้วก็ผัก ไหลสายบัวบืดกรอบๆยายบนเฮ็ดไว้ตะกอนไปภูเก็ตเนี่ย แต่ว่ายายบนบ่ได้ใครเอาออกมากินให้เบิ่งเนาะเพราะว่า อันช่วงมาหันก็เดี๋ยวก็ไปเฮ็ดคิ้วเดี๋ยวก็ไปเฮ็ดจมูกเนาะก็เลยบ่ได้กินก็เจ็บยามใดก็เอาไปให้แต่ญาติหังบ่ได้เก็บท้ายให้เบิ่งจังซี่ เอานี่ใส่ลูกเก็บให้ไปไป ไปค้นกะละมังไปค้นหมอนั่นน่ะแม่แน่ อืม ทอดหมู ทอดปีกไก่ ชะอม ผัก ผักหลายๆ บ่กินแนวนี้ก็บ่แล้ว
กูมึงไม่ได้เบา บ่แมน แสดงว่ากูรับ ของจริงเหรอ แล้วกูคือรับไว้แหละ กูฟังอาจารย์หยอดเลยเนาะ
อืม
เออกูรับกูรับกูยังเลยกูเมียป้า
กรอบมาก เจ็บหลายรอบแล้วมันเลยบ่อัน มันมีกินต้มคนอ้วกพร้อม ยี่สิบมื้อ ยี่สิบวันก็ได้เก็บ เก็บออกตอนเทือน แล้วเบิ่งยังเขาน้ำไหนกะ โรงเรียนก็สิ พักเคลื่อน พุ่งเข้าไป กรอบแห้ง มื้อนี้บ่ไปไสเลยทุกคน อื้อคันหัว เลื่อนสิไป คลินิกกรกวิน กรวิน บุรีรัมย์ โอ้ย อืมเห็นแล้ว อันมันปักหมู่บ้านเนี่ย หาเข็มบงออกก่อน หูดหูดน้ำผักขาปักมือเจ้าของ เขาเก็บนะเขาต้องเก็บให้ใบมัน ประมาณนี้เลยทุกคน มันจังค่อยมีรสชาติ ลางคนเจ็บอ่อนหลายมันก็ มันกรอบอยู่แต่มันไม่มีรสชาติ ใบประมาณนั้น ปีนี้หายาก คนสั่งหลายหลายหัวบัว หัวบัวแดงเสียไปเพาะเนี่ย แต่ว่าบ่มี อย่าบนหาให้บ่ได้เลย บ่ทันหมู่ ถ้าจะยาก ช่วยสิไปงม เขาเจ้ามางมบ่เบิดล่ะ งมมาหัวมัน น้ำแห้ง บ่ได้มีขี้ตมเด้พี่น้อง เขาบ่ได้พอใส่ขี้ตมเด้ เขาใส่ถังแล้วก็ใส่น้ำไปเลย จะงอกขึ้นมาของมันเอง อืม อืม กรอบ แต่กี้ยายบนกินเนาะ อีกที่สงสัย มันคือเส้นอะไรอ่ะ ขาวๆสีชมพู มันคือผักอะไร อยู่ตลาดแถวบ้านที่บงเขาเจ้าก็เฮ็ดขายคือกัน มันละสิบบาท ถ้ามันยี่บนกินกับปุ่มสามคำเนี่ย
กับมันแน่บุย
อืมทุกคน สวย สวยมาก สะอาดสดใส สีชมพูกรอบๆ
มันจับบ่ทันไหนจับสติพูดกับ
แม่นเลยบ่กินเลยอันทอดหมูทอดไก่ ขึ้นคุยกับมอม เพิ่นว่า แม่สิมามาออกพรรษาพี่บ่ แม่ละว่าแม่สิไป เฮ็ดโรงทาน เพิ่นก็เลยถามแม่ว่าแม่อยากเป็นเจ้าภาพอัน โคมไฟออกพรรษาบ่ อยากเป็นเจ้าภาพโคมไฟออกพรรษาบ่ เพิ่นหาเจ้าภาพอยู่เด้ แม่ก็เลยถามว่าโคมไฟแบบใด โคมไฟที่มันเป็นโคมกระดาษกลมๆอ่ะ เพิ่นสิเอามาจุด เอามาจุดแล้วก็ปล่อยขึ้นฟ้า เยี่ยมยาบยาบคงออกพรรษานะเพิ่นจุดทุกปีอยู่นี่ เพิ่นหาเจ้าภาพอยู่ผู้ใดสิ เป็นเจ้าภาพโคมไฟ แม่ก็เลยถามว่ามันแพงปานใด บ่รู้คือกันแม่ ถ้าแม่สิเป็นเจ้าภาพก็เดี๋ยวผมสิบอก ถ้ายกให้แล้วก็เดี๋ยวสิเอาเบอร์ ร้านโคมไฟให้ให้แม่โอนเงินไปจ่ายเพิ่นแล้วก็ จงก็มาเขียนใบอัน อิหยังก่อน มันสิมีใบให้เฮาเขียน อนุโมทนาบุญนั่นแหม อยู่วัดเพิ่นน่ะ เพราะว่าพระเพิ่นบ่ได้ถือเงิน เฮาเขียน ลงจำนวนเงินว่าเฮาอ่ะ เป็นเจ้าภาพแนวใดอุทิศให้ผู้ใดจังซี้เฮาก็เขียนใส่ซองกระดาษแล้วก็ไปถวายเพิ่นเพิ่นก็รับให้แล้วเพิ่นก็สวดให้ เงินนี่เฮาหยอดตู้อย่างเดียว ผู้จัดการเรื่องเงินก็แม่น ฝ่ายการเงินท่านยกวัดนี่หยังน่ะ ยายบนมาสิเฮ็ด พวกน้ำเอาน้ำขวด เอาน้ำขวดไปแจก แล้วก็ เฮ็ดปลาแดกบองเป็นกระปุกแบบเก่าอ่ะ ไปแจกเพิ่น พอเขาแจกของของกินน่ะมันสิได้ แบบว่ามันเป็นของครัวมันก็สิได้ ได้บุญแล้วแลงแล้วง่ายสินะ เดี๋ยวผมเคยเฮ็ดอยู่ แต่ก่อนก็เคยเฮ็ดแล้วก็ มี เอฟ ซี ร่วมโมทนามาหลายคือกัน ผู้ละพันสองพันผู้ละห้าร้อยสองร้อย แต่ก่อนช่วงยายบนก่อนสิเที่ยวบินไปสวีเดนน่ะยายบนเฮ็ดดีเด้ มีเวลาเนาะก็เลยได้เฮ็ด ช่วงออกพรรษาช่วงบุญกฐินนี่หยังเสียสงกรานต์หยังเสียเข้าไปเบิ่งย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆอยู่บนก็ได้ ก็มี เอฟ ซี เฮาน่ะโอนมาร่วมโมทนาหลายคือกัน แต่ว่าหลังจากนั้นยายบนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดก็ห่างหายไปเนาะเพราะว่าเฮาก็เที่ยวไปเมืองนอกไป อยู่หันอยู่นี่ก็บ่ค่อยซบจังหวะจังซี่นะ วันนี้ปีนี้สิได้อยู่บ้าน ช่วงออกพรรษาช่วงกฐินยายบนก็สิเฮ็ดคือเก่า รับปากเพิ่นแล้ว หนึ่ง จะไปเฮ็ดโรงทาน สองก็เป็น สิเป็นเจ้าภาพ โคมไฟ โคมไฟปล่อยจุดปล่อยเนี่ย ถ้าผู้ใดอยากให้ยายบนเป็นสะพานบุญอยากร่วม อนุโมทนาเป็นเจ้าภาพนำก็ คือเก่าก็ได้เด้อ ยายบนก็สิเป็นสะพานบุญให้ บ่ต้องย้านว่า โอนมาแล้วของจะบ่ได้เงินจะบ่ได้ถึงของสิบ่ได้เฮ็ดบุญบ่มีนะคะยายบุญบ่ได้ บ่ได้คิดว่า เงินที่ทุกคนนั่นโอนมาเนี่ยจะมาเข้าพวกเขาห้องบ่มีมีแต่จกของเจ้าของตืมโจกอีหลี เฮ็ดโรงทานแต่ละเทื่อนี่เบิดเทื่อเป็น หมื่นขึ้น แบ่งแยกออกเป็นสองส่วนสามส่วน ส่วนหนึ่งก็เอาไปซื้อของเฮ็ดโรงทานส่วนหนึ่งก็ ตั้งเป็น กองกฐินน้อยหรือว่าต้นผ้าป่าน้อยต่อยอด จังซี้ มันก็เลยเบิดหลาย ยายบลเฮ็ดจั่งซั้นตลอด ผู้ที่เพิ่นเคยเฮ็ดนำผู้ที่เพิ่นเชื่อใจเพิ่นเคยเห็น ที่ยายบลเฮ็ดอะเพิ่นก็ไว้วางใจ เพิ่นอยู่เมืองนอกเพิ่นบ่มีเวลาสิเฮ็ด บ่มีโอกาสได้ไป เพิ่นก็โอนมาให้เราเป็นสะพานบุญให้ จัดการให้ ยายบลก็ยินดีเด้ เราเฮ็ดให้เพิ่น เราก็ดีใจเราก็ภูมิใจ ไปเฮ็ดบุญนะ ถึงสิบ่แม่นเงินเรา แต่เราเป็นธุระจัดการให้เพิ่นจั่งซี้เราก็ได้บุญคือกันแหม ตอนเข้าพรรษา ก็มี เอฟ ซี โอนมา เข้าพรรษานะเออเข้าพรรษาล่ะ ยายบลก็เฮ็ดแนวกินไปแม่นบ่ เอฟ ซี เพิ่นสั่งของนำยายบลแล้วเพิ่นก็เลย ฮู้ว่ายายบลสิไป ไปจังหัน ไปเข้าพรรษา อยู่วัดเพิ่นก็เลย โอนมา ให้ยายบลห้าร้อย ซื้อน้ำ ซื้อน้ำไปหกแพ็ค แล้วก็ที่เหลือก็ซื้ออาหารซื้อแนวมาเฮ็ดอาหารซื้อผลไม้ไปถวายพระ หั่นล่ะก็ใส่ซองร่วมกันก็ถวาย ไอ้เอาหยอดกล่อง กล่องบริจาคตู้บริจาคแล้วก็มาเขียนใส่ใบ แล้วก็ถวายให้เพิ่นแล้วการ ช่วงที่ว่าบวชลูกชาย บวชลูกชายก็มีน้องนี่เนาะน้องนี่ก็โอนมาสมทบ อัน โฮมอันอนุโมทนาบวชน้ำในบุญน้ำลูก น้องนี่ก็พันหนึ่ง น้องกองก็พันหนึ่ง แล้วก็ผู้ใดอีกละห้าร้อย เออ เออพี่ชายอยู่บนนี่ห้าร้อยเป็นสองพันห้า แต่ว่าอยู่บนก็เฮ็ดงานก็เบิด เกือบสองหมื่นล่ะเกือบสองหมื่นค่านั่นค่านี่ ค่ารถค่าลาค่า ใส่ซองอุปสรรคภาษานู่นนี่นั่นเนาะบัดนี้ก็เดี๋ยวผมก็ที่ อันเงินที่เพิ่นโอนมาผมก็มาใส่ ใส่ซองใส่หยังถวายนำกัน บัดนี้ก็เหลือก็มาเฮ็ด ใส่ตู้บริจาคอีกสามพัน ให้อยู่กับวัดเพิ่นนั่นล่ะ ก็ ผู้ใดผู้ใดเชื่อใจมั่นใจผู้ใดเคยเฮ็ดบุญกับยายบุญก็อยากให้ยายบุญเฮ็ดยายบุญก็บ่ได้ว่านะคะก็ยินดียินดีเป็นสะพานบุญให้ อันนี้คือมาเว้าสู่กันฟังคร่าวๆ ว่าออกพรรษา บุญกฐินยายบุญสิไปเป็นโรงเจ้าภาพโรงทานนะคะแล้วก็เป็นเจ้าภาพ เฮ็ดไอ้เป็นเจ้าภาพปล่อยโคมไฟ อืมซื้อโคมไฟมาให้ญาติโยมเพิ่นจุดแล้วก็ปล่อยอธิษฐานนู่นนี่นั่นก็ปล่อยจังซี่นะแต่เฮาเป็นเจ้าภาพไปสั่งซื้อจากร้านที่เพิ่นเพิ่นผลิตนะนั่นล่ะประมาณนั้นล่ะทุกคน เอาเดี๋ยวยายบลไป จัดการก่อนต้มหม้อปลาร้าไว้ต้มต้มหัวปลาร้าไว้สิสิเฮ็ดน้ำปลาร้าขวดได้ไหมทุกคนเอาส่ำนี้เด้อบ๊ายบาย